วันออกพรรษา วันที่ฟ้าดินเปิดรับพลังบุญ วันนี้ถือเป็นวันมหามงคลที่สุดของปี เพราะเป็นวันที่สามโลกเชื่อมถึงกัน ทั้งโลกมนุษย์โลกสวรรค์และโลกวิญญาณ บุญที่เราทำจะส่งถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรง และยังเป็นวันที่พลังบุญแรงที่สุดเปรียบเหมือนการเปิดประตูชีวิตใหม่จากความทุกข์ไปสู่ความรุ่งเรือง หลวงปู่สอนว่าถ้าอยากเปลี่ยนชะตาชีวิตในวันออกพรรษา ต้องถวายสังฆทาน 3 อย่างให้ครบเหมือนปลูกรากแก้วแห่งบุญที่มั่นคง 3 ต้นคือ 1. สังฆทานเพื่ออายุยืน ถวายของที่ช่วยให้พระท่านมีสุขภาพแข็งแรง เช่นอาหาร ยา ของใช้ บุญนี้จะกลับมาหนุนให้เรามีสุขภาพดี อายุยืน 2. สังฆทานเพื่อปัญญา ถวายสิ่งที่ช่วยเผยแผ่พระธรรม เช่นหนังสือธรรมะ หรือสนับสนุนการเรียนพระ บุญนี้จะกลายเป็นแสงสว่างให้เรามีสติปัญญา และตัดสินใจถูก 3. สังฆทานเพื่อความมั่งคั่ง ถวายปัจจัย เครื่องนุ่งห่ม หรือของอย่างชีพ บุญนี้จะดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต เคล็ดลับสำคัญคือ เจตนาและการอธิษฐาน ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้อายุยืน ปัญญาเกิดและชีวิตมั่งมี อย่าทำด้วยความโลภแต่ทำด้วยศรัทธา และอย่าลืมอุทิศบุญให้พ่อแม่ บรรพชน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลวงปู่ท่านว่าการให้คือหลักฐานของความร่ำรวย คนที่รู้จักให้ไม่มีวันขาดแคลนเพราะบุญไม่เพียงเปลี่ยนโชคชะตา แต่เปลี่ยนใจเราให้สงบและมีแสงสว่างนำทางชีวิตจริงๆ